สวัสดีครับ โซลาร์เซลล์เพชรบุรีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำตู้ประกอบครับ อันนี้ลูกค้าสั่งนะครับ เดี๋ยวจะส่งไปให้ลูกค้าที่นนทบุรี ลูกค้าเอาตู้สั่งตู้เราประกอบกับแผงโมโน สี่ร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวต้องส่งขนส่งไป หน้าตาตู้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ที่ ตู้ต้องเอาอินเวอร์เตอร์ออกมาเพราะว่าเนื้อที่ของลูกค้าจำกัดนะครับ ลูกค้าจะเอาไปติดบนรถยนต์นะครับ ซึ่งพื้นที่จำกัดก็เลยเอาอินเวอร์เตอร์ออกมา อันนี้คือเป็นความต้องการของลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างใน ข้างในก็จะมีตัว ATS ครับ แล้วก็ตัว Control Charge นะครับ แล้วก็มี Solid State เอาไว้ตัดวงจรไฟตอนเวลาที่แบตมันต่ำนะครับ อันนี้เป็นเบรกเกอร์ แผงโซลาร์เซลล์ กับแบตเตอรี่ หลักการทำงานของตัวนี้ก็ คือเวลาใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเสียบ ไฟบ้านอยู่ด้วยเนี่ย ถ้าเกิดว่าไฟแบตเตอรี่ on เนี่ย ก็จะสลับมาเป็นไฟบ้านอัตโนมัตินะครับ ด้วย ATS เดี๋ยวอันนี้ผมก็ ต่อสายเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้สายแบตเตอรี่นะครับ ยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็ทำสายคอมไว้ให้นี่นะครับ มีตัวบอกโวลต์ เอ ซี นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นปลั๊กครับ ที่เอาไว้เสียบไฟบ้านนะครับ อันนี้ยาว สาม เมตร แล้วก็มี ตัวสายที่เสียบจากตู้นะครับ ไปหาแผ่น ยาว ห้า เมตร เป็นสายแบบนี้ครับ เป็นสายแบบนี้ก็คือทำไปให้เลยนะครับ อันนี้ผมต่อวงจรเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลอง เปิดเครื่องให้ดูนะครับ อันนี้ก็ อย่างแรกเลยเนี่ย เราจะต้องเปิดที่แบตเตอรี่ก่อนนะครับ ให้ตัว Control Charge เนี่ย ทำงาน อ่า ตอนนี้แบตเตอรี่ผมอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสอง โวลต์ครับ ตัว Solid State ตัวนี้นะครับ ผมใช้ตัว Control Charge เป็นตัว ตัดไฟนะครับ เมื่อไฟในแบตต่ำ ซึ่งผมจะตัดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็ให้ต่อที่ สิบสองจุดห้า สิบเอ็ดจุดห้า ก็คือถ้าเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสาม โวลต์ครับ ก็จะตัด แล้วก็พอเวลาขึ้นไปถึง ยี่สิบห้า โวลต์ ก็จะให้ ตัว Solid State ต่อ นะครับ เดี๋ยวนี้ผม on แผ่น ตอนนี้ไฟเข้ามาแล้วนะครับ โวลต์ของแบตขึ้น ตอนนี้โวลต์ของแบตอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า ครับ โวลต์ของแผ่น อันนี้ผมใช้เป็นเครื่อง เครื่องจ่ายโวลต์นะครับ โวลต์มันก็เลยจะมองไม่ค่อยนิ่งหน่อย นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบ โวลต์ แผ่น แล้วก็แอมป์ขึ้นอยู่ประมาณ สี่ แอมป์ นะครับ ทีนี้เวลาเราจะเปิดตัว Solid State นะครับ ก็คือเปิดช่องโหลด อ่า ตัวนี้นะครับ Solid State ทำงานแล้ว แล้วก็นี่ปิด อ่า จะเป็นลักษณะนี้นะครับ พอเวลาเรา on ระบบเนี่ย เราก็เปิดค้างไว้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็พอเวลาถ้าแบตต่ำตัวช่องโหลดตรงนี้ตัดไฟก็คือ Solid State ก็จะดับ เดี๋ยวก่อนจะเปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดตรงไฟจากแผงก่อนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยที่ผม on แผงให้ดูเนี่ย เพื่อจะให้เห็นว่าแผง control charge ปกตินะครับ คือกำลังทำการชาร์จอยู่จะเห็นรูปจากแผงเนี่ยมีลูกศรเข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับ พอเวลาผมปิด ลูกศรตัวนี้ก็จะหายไปนะครับ เวลากลางคืนเราก็จะไม่เห็นลูกศรเพราะว่าแผงไม่ได้ผลิตไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะเปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ มาดูที่ ATS ครับ เราจะเห็นว่า ATS ไฟติดนะครับ ตรงนี้คือตอนนี้กำลังใช้ไฟของอินเวอร์เตอร์อยู่นะครับ เราสามารถดูโวลต์ได้จากตรงนี้ ยี่สิบสอง อ่า สองร้อยยี่สิบสาม นะครับ สองร้อยยี่สิบสาม โวลต์ ซึ่ง ATS ตัวนี้สามารถจะตั้ง manual ได้นะครับ โดยการกดสวิตช์ นะครับ ไปทางขวาแล้วก็สามารถบิดเองได้นะครับ ตอนนี้ก็คือใช้ไฟได้แล้ว เดี๋ยวผมลองเปิดพัดลมดูนะครับ อันนี้เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้ว อ่า นี่ครับ พัดลมหมุนอยู่ ทีนี้ผมจะลอง ต่อไฟบ้านเข้าไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ อ่า อันนี้คือต่อไฟบ้านเข้าไปแล้ว ในกรณีที่ว่า แบตเตอรี่ on นะครับ เดี๋ยวผมจำลองแบตเตอรี่ on พอแบตเตอรี่ on ตัว Solid State ดับ นี่ ตัว ATS ก็จะหมุนการทำงานไปที่ ไฟบ้านนะครับ ตอนนี้หมุนและเรียบร้อยอัตโนมัติ เราก็มาดูที่โวลต์ นี่นะครับ สองร้อยสามสิบสี่ โวลต์ เปิดพัดลม อ่า ได้เหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองสลับพอเวลาแบตเตอรี่ชาร์จเต็มแล้วนะครับ แล้ว ไฟ จ่ายเข้า Solid State เห็นไหมครับ ปรับอัตโนมัติ พัดลมก็ยังทำงานอยู่ แบบนี้นะครับ อาจจะมีการกระตุกของไฟประมาณหนึ่งวิถึงสองวินาทีนะครับ เป็นลักษณะนี้ นะครับ ผมว่าผมปิด ไฟหมด อ่า ก็จะกลับมาใช้ไฟบ้าน ลักษณะนี้ครับ ก็จะทำงานอัตโนมัติแบบนี้เลยครับผม ครับถ้าใครสนใจที่จะให้ประกอบตู้ให้นะครับสามารถติดต่อโซลาร์เซลล์เพชรบุรีได้เลยครับขอบคุณครับ